ทุกคน จะเอาประมาณนี้นะ ปั้นได้แค่นี้ก็พอละเหนียวๆประมาณนี้ นี่ครับทุกคน ลำแล้วก็ไส้เดือนผมจะใส่ไส้เดือนสุดท้ายเนาะแล้วก็เม็ดโฟมนะครับ มาเรามาลองดูกัน ว่าปลาตัวแรกของเราจะเป็นปลาอะไรวันนี้นะทุกคนนะ มา สวย สวยงามครับทุกคน เป็นเหยื่อไส้เดือน ตรงปลายนะครับ มารอลุ้นกัน ว่าปลาตัวแรกของเราจะเป็นปลาอะไร ตอนนี้ก็ 8:43 นาทีนะทุกคน อากาศเริ่มร้อนแล้ว เอาแล้ว ติดแล้วทุกคน โดน ตัวแรก อุ้ย มาแล้วทุกคน กินไวมากเฮ้ย เอาละ ยอ ตัวแรกมา เฮ้ยตัวใหญ่ทุกคน โอ้ ไซส์งามๆทุกคน โอ้ ดู ปลานิลไซส์งามๆทุกคนโอ้ยมันกินเม็ดโฟม ดูเกาะทั้งหัวทั้งท้ายเลยทุกคน ไซส์งามๆมาแล้วทุกคนเห็นไหม นี่ครับ ไซส์งามๆทุกคนดู มันหมานโอ้โหเกาะทั้งตรงปากตรงนี้ด้วย กินเม็ดโฟมนะครับมา เอาละทุกคน มันหมานโอ้ไซส์กำลังดีเลย โอเค โอ้โห ลงไปไม่ถึง 2 นาทีนะครับ ไม่ถึง 2 นาทีนะทุกคน สวยงามมาก สวยงามทุกคน สวยงาม โอเค แต้มแรกของเรามาแล้ว วันนี้ไม่วืดแล้วทุกคน แต้มแรกมาแล้ว เอาละ โห กินไวมากเลย แต้มแรกของเราวันนี้ อ๋อ มันกินเม็ดโฟมครับ ไส้เดือน เอา หมาน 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 โอ้โห สวย ตอนนี้ 8 โมง 51 นะครับ 8 โมง 51 นาที แดดดีมากเลยวันนี้ ติดไหม น่าจะติดนะทุกคน ฮะ ติดไหม ตัวที่สองมาไหม อุ้ย ติด อยู่ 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 ทุกคน อยู่ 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 ปลาอะไร โอ้โห แม่เจ้า ตัวเล็กๆ
Wow.
เจ้าขาวน้อย โอ้โห แล้วก็ว่าอยู่ ทุกคนดู <laughs> เฮ้ย ขาวน้อย โอเค ขอเก็บไว้ก่อนนะ เอ้ย เขาก็นึกว่าตัวใหญ่ ทุกคนดู ไป ที่เดิม มา ขอตัวใหญ่ๆ หน่อย ขอมีไซส์หน่อยนะ ไซส์โลมะ เฮ้ย ติดไหม อุ้ย ติด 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 มีตัวทุกคน มีตัว ได้ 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 โห ลงไปแป๊บเดียวทุกคนดู เฮ้ย ฮะ ไอ้ขาวเล็กอีกแล้วทุกคนดู โอ้ย ไอ้ขาวเล็ก มาอีกแล้ว ดู ขาวเล็กเอ้ย โอ้ย กินเม็ดโฟมนะทุกคน มา ดูไซส์ทุกคนนี่ ดู เก็บ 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 กินไวมากเลยทุกคน เนาะ หมาน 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 หมานจ้ะ หมาน หมาน อ๋อ ลมพัด นึกว่าปลากินเบ็ด ลมแรงมากเลย กำลังจะเปลี่ยนเหยื่อทุกคนดู กำลังจะเปลี่ยนเหยื่อ ติดเฉยเลย สงสัยน่าจะติดนานแล้วแหละ แต่ผมไม่ได้เห็น โอเค ตัวที่สี่ของเรามาแล้วทุกคน โอ้ย ได้ตัวนี้สามตัวเลยเนี่ย ปลาขาวน้อยเนี่ย โอเค เก็บไว้นะครับ เก็บไว้ โอเค หมาน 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 ทุกคน หมาน หมาน แดดมันร้อนแล้วนะครับ ใครถอนไม้ไปหมดไม่รู้เนี่ย จะอยู่ไหมเนี่ย หรือปลามันตอดเฉย ฮะ เฮ้ยทุกคน อยู่ไหมอะ <laughs> ดูทุกคน อยู่นะครับทุกคนนี่ โอ้ย ทุกคนเดี๋ยว ผมลืมล็อกไอ้นี่ไว้ กล้องมันเลยสั่นนะครับ นี่ครับทุกคน ได้เพิ่มมาอีกตัวหนึ่งละ ตัวเล็กๆปลาขาวนะครับ ปลาขาวนี่ เจ้าปลาขาวน้อย ปลาขาวครับทุกคน ก็ได้หลายตัวสะสมกันนะ เหยื่อยังไม่หมดนะครับ โอ้ยังแข็งอยู่ทุกคน ตีได้ ตีได้ ขอตีสักรอบ ยังได้อยู่นะครับ ไป ลืมเอากระดิ่งออกอีกแล้ว กระดิ่งไปกับน้ำอีกแล้วทุกคนเนี่ย ทุกคนครับดู ติดมาแบบไม่รู้ตัว ไม่รู้เลยว่ามันกิน ผมได้ยินเสียงกระดิ่งนะ แต่ผมไม่ได้ไป ดึงเบ็ดขึ้นมานะทุกคนผมเล่นโทรศัพท์ ปลาขาวอีกแล้วทุกคนตัวนี้ไซส์สวยไซส์สวย ตัวนี้ไซส์งามๆเลยครับทุกคน โอเค ตอนนี้เราเหลือเหยื่อแค่หนึ่งปั้นนะครับแต่หมดเหยื่อนี้แล้วก็กลับแล้วล่ะ อีกสักตัวแล้วกันนะ ขอไอ ตัวไซส์แบบใหญ่ๆ สักตัวหนึ่งนะครับ ทุกคนนะ ไปทุกคน ไซส์งามๆนะ เอาละครับทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลา กี่โมงละ 11:53นะ ผมมาตั้งแต่8โมงครึ่งทุกคน8 9 10 11เที่ยงพอดีเกือบเที่ยงพอดี ก็วันนี้ก็ได้ปลาไป หลายตัวอยู่เหมือนกันนะ5-6ตัวอยู่นะครับทุกคนเนี่ย ไซส์งามๆเลยครับไซส์งามๆเลยนี่ครับ ก็เป็นปลาตะเพียนนะครับทุกคนปลาตะเพียนแล้วก็ปลาขาว3 4 4 5 6ตัวนะทุกคนวันนี้เนี่ย ไซส์งามๆเลยเรา วันนี้ก็ประสบความสำเร็จนะครับทุกคน วันนี้เราก็ได้ตัวกัน ผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้ช่อง teeeasytv ให้ผมมีกำลังใจทำคลิปตกปลาต่อไปนะครับ เดี๋ยวเอาไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวผมเก็บตังค์ซื้อเบ็ดเพิ่มก่อนนะทุกคน ผมมีแค่คันเดียว ซื้อสัก2คัน คันเล็กๆกำลังดี นะครับ ตีเช้าๆ พรุ่งนี้หวังว่าเราน่าจะได้ตีกลางวัน พรุ่งนี้วันหยุดวันเสาร์นะครับ เดี๋ยวเรามาตีตอนเช้าๆกัน ปลาน่าจะกินดีครับผม ตอนนี้ก็เที่ยงละ ปลาเริ่มเงียบละ โอเคครับ